มีคนขอ War Tycoon มาเยอะเลย เดี๋ยววันนี้พี่ต้นจะมาเล่นเครื่องบินรบ B2 Spirit ให้ดูกดไลค์ก่อนได้ไหมตาเอง
กด X ให้ได้คิว มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นเครื่องบิน B2 Spirit คือรหัสของน้องบิ๊กนะเขาส่งมาเว้ยเขาบอกว่าเขาสุ่มได้ นี่เราจะไปลองเล่นกัน มันมีโหมดหายตัวด้วยเหรอ stealth mode ก็คืออันนี้ผมเข้า ID น้องเข้ามาเลยนะ ยังไม่ได้เล่นเลยเว้ยมี bomb 24 ลูก น่าจะทิ้ง bomb อย่างเดียว เอ้ามาถึงบินเลยเว้ย มันมาถึงมันบินเลยเหรอเครื่องบินทุกวันเนี่ยไหนกดตัว T หายตัว อ๋อ นี่ไงโหมดหายตัว โหมดซุ่มเงียบหล่อนี้ มีใครเห็นเราปะวะ อ้าว เอ้า ไปขี่ลงน้ำสิ ต้องลากเมาส์ขึ้นข้างบนนะ กดตัว X นี่สละยานใช่ไหม เราจะไม่กดไอ้ทิ้งระเบิดเหรอ ผมจะหาศัตรูยังไงวะเนี่ย โอ้โห มันเล่นยากมากนะผู้ชม ผมเล่นเครื่องบินยังไม่เก่งเหมือนเดิมนะ ซึ่งก็ผ่านมาหลายปีแล้ว <laughs> เอามันน่าจะเอามุมมองออกได้มากกว่านี้ ทิ้งระเบิดไหนดีวะ ถ้าผมไม่ได้สักคิวนี่ก็ขออภัยด้วยนะสำหรับน้องที่ส่ง ID มากับท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ มันเป็นเครื่องบินที่สุ่มได้อย่างเดียวเหรอ มันหายากมากเลยนะ ผมทิ้งระเบิดอย่างเดียวตอนนี้ โอ้บินยากมาก ในกดตัวทีดิ นี่ stealth mode ของเรา แต่มันมองไม่เห็นขนาดนั้นเลย นี่เราไม่สามารถสู้อะไรกับพวกนี้ได้เลยนะนี่เราบินไปใกล้ๆแล้วบินไปชนดิ อันนี้นับปะ1 kill เงี้ย เดี๋ยวผมน่าสนใจว่ะ มันจะเห็นเครื่องบิน2ลำแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเครื่องบินอะไรนั่น อ้าว เอ๊ะทำไมแกลงไปค้างแบบนั้นเฮ้ยเราเจอฝาแฝด เอ้าชิ้นส่วนอะไรวะ เฮ้ย ไม่ใช่ละในผมดูบอมนี่มันแรงแค่ไหนวะ ผมอยากลองทิ้ง มันต้องทิ้งประมาณไหนวะ เอ้า ผมก็หันขึ้นแล้วนะ ยิ่งตกอีก โอ้ เอ้ยเอาใหม่ดิทำไมมันชอบล่วงวะกดโหมดหายตัวทำไมมันล่วงมันเกี่ยวกันปะวะ แบบโหมดหายตัวต้องหายไปอย่างเงี้ยเหรอต้องสะบัดเมาส์ขึ้นข้างบนบ่อยๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวฐานใครเนี่ย ฐานใครสีขาวเนี่ย เอาใจเย็นใจเย็นอุ้ยคำแล้วคำแล้ว เอาหักปีกหักปีกแต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะเว้ย มัน spawn ได้เลยวะน่าจะมีโหมดสแกนนะท่านผู้ชมผมว่า <laughs> สแกนหาคู่ต่อสู้ อันนั้นก็เหมือนเปิดโปรเลยเว้ย มันจะดีไปปะวะ สแกนความร้อนอะไรเงี้ย แบบ โอ้ยเนาะจะได้คิวไม่ได้เหมือนฉันมาขับเล่นให้พวกแกดูเลยขอระเบิดลงบ้านหลังนี้ใหม่ดิ 1 2 3 ตุ้ม แตกไปเนี่ยให้ทำไมไม่เห็นอะไรเลยวะ ไหนลองทิ้งอยู่เฉยมันจะแตกไหม อ๋อ มันแตกนิดเดียวเอง โอ้ เป็นเครื่องบินที่มีความสามารถพิเศษส่วนตัวก็คือการ stealth ย่องเบา แต่มันขึ้นรูปตาปิดด้วยผมคิดว่ามันจะเป็นหายตัวเลยท่านผู้ชมจะไม่แกเครื่องบินอะไรนะเหมือนฉลามเลยสีฟ้ามาเลยวะ เขายิงผมแล้วมัน stealth ตรงไหนเนี่ยมันพลางตัวเฉยวะเขายิงผมกด G ก็ไม่ได้ด้วยกด X สละยาน อุ้ยอุ้ยเขายิงผมจังหวะนี้ผมต้องสละยานเรียบร้อยระเบิด โอ้ไม่โอ้ไม่เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแกจะมากระโดดกับฉันทำไมเนี่ยใช่อีกคนไหมนั่น อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อนี่เป็นเบาะนั่งอีกคนนึงนะผู้ชมอ๋อมีสองเบาะโอเค โอ้ my god แต่ผมชอบมัน spawn แล้วบินเลยเว้ยหรือมันอัปเดตใหม่วะไอ้แกจะทำอะไรอ่ะโอ้ my god ตอนนี้มองไม่เห็นเครื่องบินเลย <laughs> ผมเปิดโหมดพรางตัวดีกว่าเล่นตอนกลางคืนท่านผู้ชมจะได้มองเห็นเครื่องบินคลิปนี้อาจจะหงุดหงิดหน่อยนะ มันคิวคนโอ้ยผมขับตกน้ำอีกแล้ว เอ้ยฆ่าได้2คิวเอาคิวเดียว2คิวบ้าเลย <laughs> ผมทิ้งระเบิดแล้วเครื่องบินตกเป็นกรรมเมื่อกี้ เอ้ยเช้าแล้วเว้ยแต่รู้สึกว่าจะมีถังน้ำมันจะมีคนมาขโมยว่าไปดักดีปะวะมันจะมี airdrop ด้วยซ้ายมือมีคนมาเก็บปะวะเฮ้ยคอปเตอร์จะมาเก็บ ก็ยิงผมพลางตัว โอ้ my god เฮ้ยคอปเตอร์ไปเก็บ airdrop จริงวะ จะขว้างระเบิด โดนปะวะโดนยากเลยนะผู้ชมผมบอกตรงๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมโดนแล้วนะคอปเตอร์เขาได้ airdrop ไปแล้วผมจะพุ่งชนดีปะวะ ผมจะพุ่งชนคนนะผู้ชมผมจะชน เอ้ยเรียบร้อยได้ kill ไหมเนี่ยเงียบกริบคือคุมไหมเนี่ย ผมได้ kill เดียวตอนนี้กำลังออกตามล่าอยู่ซึ่ง มันใช้ได้ยากมากผมว่าผมจะใช้การพุ่งทะยานใส่ศัตรูของเครื่องบินนี้ให้เป็นประโยชน์ <laughs> ผมน่าจะกด X ว่ะที่มันจะกระโดดออกจากเครื่องบินได้นะท่านผู้ชมกระโดดออกจากเบาะเลยเครื่องบินเครื่องนี้รู้สึกว่าจะนั่งได้2คนนะใช่ไหมว่ามันมี2เบาะผมอยากรู้ว่าคนที่2จะขึ้นยังไงวะเพราะว่า spawn มันก็บินไปแล้วอันนี้งงอันนี้ผมยังงงมากๆเลยท่านผู้ชมเอ้ยบินขึ้นให้สูงก่อนตอนนี้บินต่ำไม่ได้เป็นกรรมส่วนมากซุ่มซ่ามเองทักทายทักหน่อยทักทายทักทายทักทายเอ้ยโดนปะวะเนี่ยเครื่องบินลำเนี้ยเขายิงผมโหมด stealth โอ้ผมจะใส่เขาอะยากยากยากเครื่องบินพลิ้วไหวนั่นไงให้มัน stealth ตรงไหนเนี่ยเขาเห็นผมเนี่ยไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์อีกแล้วเดี๋ยวผมจะไปชนแล้วก็กด X ท่านผู้ชมไปชนคอปเตอร์แล้วก็กด X ผมกดตัว X ไว้แล้ว เพราะว่าไหนๆก็ไม่มีปุ่มอะไร โอ้ยกดไม่ทันเลย ไอ้เรื่องบินลำนี้เขามา อะไรเนี่ยเฮ้ยเขามาหาเรื่องเหรอ ผมจะเอาระเบิดใส่เขายังไงโอ้โหเขาบินออกจากฐานผมแล้วผมทำอะไรก็ไม่ได้อ่ะกดโหมด stealth ได้ตลอดเวลาหรือเปล่าวินดูโดนยิงได้เนี่ยมันหายตัวตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันปิดการมองเห็นตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยนี่ผมโดนอย่างเดียวนะน่าจะไม่มีใครเล่นรถเลยเหรอแบบผมจะพุ่งใส่รถเงี้ยภาคพื้นดิน <laughs> ถึงเราจะเล่นไม่ชัวร์แต่เรามั่วไว้ก่อนนี่ไงนี่ไงคอปเตอร์อาปาเช่ล่อเนี่ยกระโดด ไม่โดนวินครับโอ้โหผมโดนเอาคืน เฮ้ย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 สู้เหรอฉันปืนพกนะเว้ยเรียบร้อย ไหนว่าคอปเตอร์หลายๆลำเมื่อกี้วะฉันเจอแกอีกแล้วเครื่องบินสีฟ้าเนี่ยโอ้ยหรือมันเป็นโหมดที่แบบเปิดแล้วแบบคนอื่นล็อกเป้าหมายเราไม่ได้แต่ยิงเราได้หรือเปล่าใช่หรือไม่เพราะว่าตั้งแต่ผมกดตัวทีนี่คนไม่สามารถล็อกเป้าเราได้อะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมแกนี่ตามฉันตลอดเลยเหรอเรียบร้อยกด X กระโดดเครื่องบินผมแตกกลางอากาศโอ้โหพุ่งไปนู่นแล้วถึงกับย้ายเซิร์ฟโดนแต่เครื่องบินรบไล่เวียนกรรมไม่แล้วใครจอดอะไรไว้นั่นนะ อ้าว นี่ผมหันหน้าขึ้นช้าวะตกอีกแหละแล้วเมื่อไหร่เราจะได้คิววะเนี่ย spawn รอบที่1,500,000 1,600,000ไม่ใช่ละ หลายล้านขนาดนั้นเลยเราวี มันน่าจะเหมาะกับการขี่ชม <laughs> map เฮ้ย มันจะเห็นลูกระเบิดมันใต้ท้องเมื่อกี้ถ้าเราคลิกเมาส์ สวยแล้วซีแรม กดที่เพื่อพลางตัว โอ้ my god วันนี้ฉันพาโปรแกรมมาขี่รอบแมปดูเฉยแล้วก็ทิ้งระเบิดใส่ชาวบ้านเขา โดนล็อกอีกแหละ เอ้าไม่ได้คิวคนระเบิดสะพานเล่นดีปะเนี่ย เฮ้ยเป้าหมายเราคือชนเฮลิคอปเตอร์อีกรอบแต่ใครอีกมาล็อกฉัน อู้อู้อู้ สละยานคนโดนปะวะไม่โดนเอาละอะไรไปนู่นละอุ้ยอุ้ยผมโดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเส้นเป็นไรเนี่ยกระพริบทำไมเนี่ยทำไมทุกอย่างมันดูยากไปหมดอย่างวะเนี่ยกดพลางตัวหายตัวถ้าใครมีลำนี้หรือเล่นโหดอะไรก็บอกผมด้วยนะท่านผู้ชมนะผมนี่ FC เลย <laughs> ผมเล่นยากมากมันจะทิ้งอะไรใส่ใครมันแบบมันยากอ่ะอย่าบอกนะทั้งคลิปได้คิวเดียวเงี้ย ผมเจอเป้าหมายแล้วผมจะพุ่งชนอย่างเดียวเอาจะไปคอปเตอร์ warp ได้ปะที่ลำนี้เหมือนจะลงจอดเราก็ต้องโดนปะนี่โดนป่ะโดนป่ะผมทิ้งระเบิดใส่เขาโอ้ไม่โอ้ไม่ทิ้งระเบิดใส่เขาได้ป่ะได้ป่ะโดนป่ะถ้าระเบิดมันแตกแบบตูมแบบน่าจะน่ากลัวนะดู โดนแบบนี้เฮ้ยโอ้โหทิ้งยากลำบากเพราะว่าการที่ดีคือการพุ่งชน กดพลางตัวท่านผู้ชมแล้วก็พุ่งชนเขาได้ป่ะวะผมจะกด X ไว้รอแล้ว กด X ให้ได้คิว <laughs> พุ่งชนรอบสองในคิวเว้ยเอาดี แต่ผมถึงกับมาเกิดใหม่เห็นไหมได้คิวนะเห็นไหมได้คิวด้วยเครื่องบินเห็นไหมมันขึ้นอยู่นะเฮ้ยผมสะใจดีว่ะผมว่าเอาหายตัวแล้วเอาไปวิ่งชนคนน่าจะได้แต่ต้องการระยะให้แม่นๆนะผมก็กะมั่วเอาเหมือนกันนี่เนี่ยเจอคอปเตอร์อีกแล้วนิ่งๆนะแก ถึงระเบิดแล้วจะไม่โดนโอ้เขาหลบดียังวะบินขึ้นก่อนบินขึ้นก่อนผมหายตัวมันจะหมดแล้วหายตัวจะหมดเวลาแล้วประเด็นคือผมกดกระโดดไม่ทันเลยนี่แหละจังหวะนี้ เอ้ยมันห่างไปวะเขามี missile ปะวะรุ่นนี้เฮ้ยมีเครื่องบินสองลำวะผมกำลังใส่กันผมกำลังใส่กันเลย ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรแล้วโอ้ยเดี๋ยวการระยะให้ดีอันแน่ยิงฉันหรอไม่ได้กินฉันหรอกหายตัวมาอีกแล้วหายตัวฉันโหลด reload เสร็จแล้วไอ้พิวอ่ะพิวอ่ะเราจะผิดทิ้งระเบิดไม่โดนแต่เราจะก็ไม่ alone นะจ๊ะไม่ใช่ละ ทิ้งระเบิดไม่โดนแต่ฉันก็จะชนแกบอกเลย อุ้ย missile มาแล้วโอ้ยไม่โดนไม่หมดพังตัวเราหลบ missile ได้นี่คือความสามารถพิเศษหรือเปล่าเนี่ยแต่ไม่หลบกระสุนนะมานี่ดิเฮ้ยเขาใส่ผมแล้ววันหนึ่ง สอง กดกระโดด ไม่โดนว่ะ อ้าวแล้วทำไมไม่มีล่มอ้าวผมตกน้ำ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องบินลำนี้ถือว่ามันเป็นเครื่องบินที่ดีมากๆเลยหรือเปล่าถ้าใครเล่นเข้ามือหรืออะไรยังไงก็บอกผมด้วยนะถ้าใครสุ่มได้เหมือนน้องบิ๊กเขาเนี่ยว่ะผมเล่นไม่เข้ามือจริงเหรอท่านผู้ชมผมถนัดพวก missile พวกมีปืนยิงอะไรประมาณนั้นอันนี้มันเข้าหาคนยากมากมันทิ้งระเบิดผมก็ไม่รู้ว่า damage มันแรงขนาดไหนนะเครื่องบินก็ไม่ได้บางนะก็ถือว่าถึกระดับกลางๆอยู่ว่ะผมเล่นได้แค่นี้จริงๆท่านผู้ชมผมสุดฝีมือแล้วผมได้2 kill นะคลิปนี้ก็คือวิ่งชนเขา ก็ขอบคุณน้องเขามากๆที่ให้ ID มาเล่นนะท่านผู้ชมก็ถือว่าระดับกลางๆหรือใครเล่นเก่งก็บอกผมที มันมีความสามารถพิเศษก็คือหายตัวแหละน่าจะล็อกจาก missile ด้วยแหละเท่าที่ผมเล่นนะมันจะกระพริบอะไรวะในเส้นถนนเนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษมันเหมือนมันจะหายตัวได้เว้ยแต่มันก็ไม่เชิงว่าหายตัวแต่ศัตรูก็ยังยิงเราได้นะยกเว้นแบบ missile มันไม่ล็อกเราอะไรประมาณนั้นนี่คือความสามารถพิเศษที่ไม่มีใครมีนะในประเภทเครื่องบินหรือเปล่าอันนี้ที่เท่าที่ผมเล่นนะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมไม่บายจะไปโอเคไปแล้วไปแล้ว